ดีค่ะสำหรับท่านที่เปิด mobile และต้องการแจงคะแนนนะคะ เรามาดูวิธีการแจงคะแนนแบบง่ายๆกันเลยนะคะ วันนี้นะคะทรายก็จะพามาดูวิธีการแจงคะแนนค่ะ สิ่งแรกเลยที่หลังจากที่เราเข้าระบบมาแล้วนะคะ เราใส่ รหัส mobile แล้วก็ password นะคะ เพื่อที่จะเข้าสู่ระบบนะคะ สิ่งแรกเลยที่เราจะต้องดูเลยก็คือจำนวน wallet ของเรานะคะ ถูกต้องตามที่เราเปิดไว้ไหมนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ มาดูวิธีการแจงกันเลยนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือ คลิกตรงคำว่าเพิ่มข้อมูลการขายนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ เราจะเห็นคำว่ารหัสสมาชิกค่ะ เราก็จะคีย์เลขท้ายของรหัสสมาชิกที่เราต้องการคีย์ที่เราจะต้องการแจงคะแนนไปได้เลยนะคะ อย่างสมมุติว่าเป็นรหัสนี้นะคะ เรา คีย์เลขท้าย 5 ตัวเสร็จแล้วเรากดคำว่าค้นนะคะ ก็จะขึ้นชื่อของสมาชิก ที่เราต้องการแจงนะคะ ถ้าขึ้นชื่ออย่างเดียวแบบนี้แสดงว่า ตอนคีย์สมัคร ลืมคีย์นามสกุลหรือว่าคีย์ไม่ครบถ้วนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปแจ้งแอดมินแก้ไขนะคะ หลังจากนั้นนะคะเรามาเลือก ตรงลูกศรหัวลงตรงนี้นะคะ ตรงคำว่าแผนนะคะ เลือกเป็นบิล top up นะคะ เพื่อที่จะทำการ top up นะคะ ขึ้นอยู่กับบิลที่เราเลือกนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นบิล top up นะคะ เสร็จแล้วเราเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ จะเห็นรายการสินค้าที่เราต้องการแจงนะคะ ถ้าเกิด สมาชิกซื้อ 1 กล่องนะคะ เราก็แจงเป็น A001 นะคะ จะเป็นตำแหน่งบรอนซ์นะคะ ถ้าเกิดเป็นตำแหน่ง silver ปกตินะคะ ก็จะเป็น A002 นะคะ วิธีการแจงก็ เลือกตรง ปุ่มสีน้ำเงินมุมซ้ายสุดตรงนี้นะคะ คลิกเลยค่ะ รายการก็จะถูกเด้งขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้นะคะ เสร็จแล้วเราเลื่อนไปทางซ้ายนะคะ เพื่อดูจำนวนว่ามันถูกต้องไหม ถ้าเราต้องการซื้อ 5 กล่องนะคะ เราก็มาคลิก ปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้นะคะ เพิ่มอีก 4 ครั้งนะคะ เพื่อที่จะให้มันได้ครบ 5 กล่องนะคะ นี่ 1 เมื่อกี้ 2 แล้วเนาะ 3 4 5 เราไปดูจำนวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะว่าตัวนี้มาค่ะ มันเปลี่ยนเป็น 5 กล่องแล้วนะคะ หลังจากที่เราเลือกจำนวนครบถ้วนแล้วนะคะ เรากดตรวจสอบนะคะ เสร็จแล้วกดบันทึกนะคะแต่คนนี้ค่ะ คือจริงๆแล้วอันนี้คือซาทดสอบให้ดูนะคะ จริงๆแล้วเขาซื้อแค่กล่องเดียวนะคะ เราสามารถลบรายการได้นะคะ คลิกคำว่าลบมุมซ้ายตรงนี้เลยค่ะ ถ้าเราไม่เอานะคะ ก็คลิกคำว่าลบตรงนี้เลยนะคะ เสร็จแล้ว เรามาเลือกรายการใหม่นะคะ โดยคลิกปุ่มสีน้ำเงินเหมือนเดิมนะคะ จำนวน1กล่องครบถ้วนนะคะ กดตรวจสอบเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ กดคำว่าบันทึกเลยค่ะ พอบันทึกเสร็จปุ๊บ รายการก็จะเด้งมาสู่บิลขายนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือรายการขายของเรานะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการที่จะไปปริ้น ใบเสร็จนะคะ ถ้าเกิดเขาต้องการใบเสร็จนะคะ เราไปเลือก ที่ 3.3 ขีดนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอโทษค่ะ ไปเลือกที่ 3 ขีดมุมขวา เอ้ย ไม่ใช่มุมขวาดิ มุมซ้าย นะคะ เลือกไปที่ขายเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาที่คำว่า report นะคะ เห็นคำว่า report เนาะ คลิกเลยค่ะ รอสักครู่นะคะ แล้วก็จะเห็นยอดที่เราขายไปนะคะ เลือกจิ้มตรงเครื่องปริ้นนะคะ เพื่อที่จะปริ้นใบเสร็จนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเห็นรายการ สั่งซื้อ เราใช้วิธีการแคปได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เครื่องปริ้นจริงเนาะ แคปนะคะ เราก็จะเก็บใบเสร็จนั้น แล้วก็มาตัดหัวตัดท้ายส่งไปให้กับสมาชิก รู้ค่ะว่ารายการมันคืออะไรบ้างนะคะ แค่นี้แหละค่ะ ง่ายๆค่ะ สวัสดีค่ะ